ขายของไปนำกินไปนำ โอ้ครับนี่ครับผม จัดไปครับคำนี้ครับ
โอ้ยหยวกหยวกซ้ายหยวกขวาหยวกหน้าหยวกหลังบุ๊ก
เรียบร้อย สวัสดีครับนี่อ้าวออนิววันนี้มากินอะไรโชว์นี่
กินก๋วยเตี๋ยวกิน
กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ทำไมต้องตาเหลือกด้วย <laughs> คิดไม่ออกว่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับผม
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กน้ำตก โอ้เอาอย่าว่าหลายใหญ่ห้างคำแรกจัดไป เอ้ยผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้อง เออ จัดไป กินก๋วยเตี๋ยวกลางตลาดครับผม อยากหูว่ากลางตลาดเดี๋ยวแพนให้เบิ่ง โอ้ตลาดว่อนี่ แซ่บๆกับออรานิวด้วยครับเด้อ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ใครทานข้าวไม่อร่อยดูออรานิวครับ
ไผกินข้าวบ่แซ่บกินก๋วยเตี๋ยวบ่แซ่บเบิ่งคลิปนี้ครับผม รับรอง อร่อย อร่อยไหมลูก
อร่อย
ปรุงยังไงก็อร่อย
เที่ยวแล้วพริกเป็นยังไข่เลยเนาะ หลายเที่ยวอยู่ ไม่ต้องหมุนที่มาเลย
8 ถุง 400บาท ค่าแรงทำเกา งานส่งตะแรง4 รอบนี่ราคาแรกเนี่ยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ยแต่มีคนสั่งอีกรอบมีการใต้เกิดขึ้นครับจะไปแล้วพุ่ง
วันนี้หายถุงละลายงานเลยชุดตลาดเลยวัน ข้าวเหมือนเด้อ
เอาคำนี้คำนี้ คำนี้มา
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง กินเบิ้งกล้องนี่ที่ล่ะ ว่า โอ้ย
บ่แซ่บ
ยอกหัวเจ๊กับโก้บุ๊บ
นี่ เอานี่ เอาอุ้ย
กินไปวัน
<laughs>
ทั้งหน้า
แซ่บแซ่บ
เอ้ย
บ่เป็นบ่จะหมุนเอา
เอาไว้ขี่โบเป็นครับหมุนแล้วเนอะ บ่ได้หมุนครับติ้ว
ไปไงตะกี้บ่ใส่ตะเกียบแล้วตะกี้บ่เป็นสอนไว้จิ
โอ้ มีความชำนาญครับ
ความสามารถเฉพาะบุคคลครับห้ามลอกเลียนแบบ เองว่าสติมีขั้นควรพิจารณาครับ เพราะท่านคนท้องอาจมาแนมอาจสิแทงได้ แทงกล้องเข้าไป
เอาขายของไปน้ำขายของไปน้ำ
แต่ก่อนครับ
ขายของไปน้ำกินไปน้ำ โอ้ครับนี่ครับผม จัดไปครับครับนี่ครับ
แนมผมแนมผม โอ้ยหยวกหยวกซ้ายหยวกขวาหยวกหน้าหยวกหลังบุ๊กเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
มันตั้งให้ก่อน
ไอ้บอลไปเอาหน้ามาบริการในคุณพ่อ
ลงสีนี่สีได้สู้เขาด้วยครับพี่น้อง
เออ
เขากล้องเขาเหนียวเขาเจ้าสีได้เบิดบ่มีแค้น
ผมมีแกนครับ
<laughs>
สรรหาอีกแล้วตอน เอา ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
อ้าวลอง
มีการเปิดขวดในพ่อโอ้ใหญ่ซื่อๆนะครับเปิดขวดเองบ่ได้ครับ แห้งบ่ถึง มีมือเปิดได้อยู่เพิ่นใส่ได้ง่วง
เอาชิมเบิ่ง
อ้าวชิมครับพี่
แซ่บบ่
อ้าวแกนเด็ดขาก่อนครับ
เอากินไป ไปบ่ได้ลูกค่ะ เอาอีหยังลูก โอ้แป๊บนึงสนะของว่าง ไม่ว่าเนี่ยขวด เอาบังกันแล้วเอาเครื่องปรุงออกก่อน เดี๋ยวจัดให้ กินตะกะแตนครับผม
วันนี้งดอ้อยงดกล้วย1 วันนะครับกินเตี๋ยวแทน ป้ามา2 1 2 3 3 เรียนแนวไหนเนาะ ของแท้ครับของแท้ ใส่ง่วงทางหัวครับ โอ้ยังกะแล้วไปเด้อ
อิหยัง เอาไหมเนี่ย คือว่า สายมันติดเลยเด้เนี่ย สายมันติดออกมาทุกคน เออ เอามาว่า ให้เขาเสื่อมใหม่
เมื่อหน่อยๆคนคือใส่หมอใหญ่
ว่าได้มันยัดใส่สายเอา
ไปบ้านเขาไปขายลงสีเนาะเขาคนนึงยัดใส่ใส่คนยัดใส่ใส่ขายเลย
ขายหมดเลย
สุดยอด
ต้องเอามาให้สร้างเขาเชื่อมใหม่เลย เอาสายมันติดมันเลยเด้
ก่อนสิขายของก็ต้องให้เต็มท้องก่อนแหล้วเนาะ มื้อนี้ออลนิวขายหยังครับมื้อนี้ ฮะ แนวขายมีหยังแหน่ ขายตั๊กแตนเนาะ
เว้าดังๆ เลยพี่
โอ้ ครับนี่
ครับนี่
จัดไป
จากเลยเด้
ลูกชิ้นเขาไม่กินนะครับ ออลนิวไม่เคยกินลูกชิ้น แซ่บบ่พี่น้อง มา ไผบ่กินข้าวบ่แซ่บมา จัดตามไป
ปลาของพวก ปลาของพวก
โอ้ ใส่ตะเกียบเป็นพร้อมบาด
ก็เส้นหลายๆ ใส่บ่เป็น เส้นเล็กน้อย คีบเลยพอตัดกันดูสิ โอ้ มาร์ชเมลโล่
เรียบร้อยบ่ลูก เออ เรียบร้อย
เออ ใช่
กินเป็นแซ่บๆ เนี่ย เอาไปขาน้อยๆ มันออก เอาเลย ขาน้ำๆ นะ ขา นั่นหนังจะกินไหน ไม่ ยุ่งมืด
พ่อขายของเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดติดตามช่องออลนิวพาเพลินครับผม
นะครับ
ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาแซ่บกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ